พอเราวาดหูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วาดตาเลยนะ เป็นกลมๆ
กระดาษหน้าตาแบบนี้เหรอครับ
ได้ค่ะกระดาษอะไรก็ได้
ครูครู
กระดาษอันนี้ก็ได้ อะไรนะคะ ไม่ทันใช่ไหมอ่ะเราช่วยสอนอีกรอบนะ
ใช่ค่ะ
เราชิโลไม่เป็นไร ก่อนอื่นวาดแมว หนูก็วาด ใบหน้าก่อนใช่ไหมอ่า เป็นกลมๆ ชูบ เสร็จแล้วก็วาดหูนะคะ
เฮ้ยทำไมถึงคุณครูไม่เก็บปากกาไม่ ดูดู ครูไม่ถึงครูไม่กินเลย
อ่ะพอวาดหูเสร็จเราก็มาลงรายละเอียดให้หูของเรา ก็คือลากเส้นลงมาอย่างนี้สองฝั่งเลยชุบ แล้วก็วาดดวงตา สองข้างใช่ไหม แล้วก็วาดตาข้างในให้เขา อ่ะเราชิรอรอก่อนอ่า จากนั้นนะอ่าก็วาดจมูกให้เขาเลยนะคะ ง่ายไหม <laughs> จมูกเสร็จแล้วอะไรต่อ เสร็จแล้วก็วาดปากให้น้องแมวใช่ไหมก็คือวาดเป็นยิ้มแบบนี้นะอ่าไปตรงกลางสองฝั่งแบบนี้ อ่าเป็นเส้นโค้งๆนะคะ เออ เจ้าสัวเจ้าสัวยิ้มไปทำไปนะเนี่ยเออน่ารักมาก <laughs> ทันไหมคะใครไม่ทันเปิดไมค์ถามได้เลยเราชื่อหนูไม่ทันหรือยังไงถามได้เลยนะคะ ปนาละเอ้ยปนาละเอาผ้าห่มมาคลุมหน้าเหรอ
ได้ยินไหมปัญญา
มีเล็กๆน้อยๆแต่ที่ชอบ
เปิดไมค์ถามอาจารย์เขียนได้ดีลูก
โอ้ใช่ค่ะใช่
ด้วยความที่เนื้อหาของรอ
วาดสวย
เนี่ยมันเหมือนคนที่ไปแอบรักเขาแล้วก็แอบรอคอยมีความหวังเล็กๆว่าฉันอวยพรเธอนะแต่อย่า
ครู
อ๋อเด็กๆเด็กๆปริ้นใบงานมาแล้วใช่ไหมคะ เรา
คุณครูคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเด็กๆปริ้นใบงานมาแล้วเด็กๆวาดลงไปในใบงานอันนั้นได้เลยนะ
ลงมาซิ
เพราะว่าเราลืมว่าว่าหนูปริ้นใบงานกันแล้วเนาะ ใครปริ้นใบงานออกมาแล้วก็ ทำในใบงานได้เลยนะคะ เห็นนะ หรือถ้าวาดไปแล้วก็วาดไปเลยไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราค่อยเอาไปแปะในใบงานต่อก็ได้ พอวาดปากอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็วาดปากยิ้มนะคะแบบนี้เลย วาดลงมาแล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็มาวาด หนวดให้กับแมวอ่าเป็นเส้นตรงแบบนี้สามเส้น
ครู
คะว่าไงลูก
เดี๋ยวคราวหลังถ้าครูมาอีกหนูวาดรูปแมวได้ไหมคะ
ได้แต่ครั้งต่อไปเราจะวาดสัตว์ตัวอื่นต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
โอเค ใครวาดหน้าน้องแมวแบบนี้เสร็จแล้วขอโอเคหน่อยนะ เราจะลองเราจะดูซิว่าเราวาดกันถึงไหนแล้ว โอเครันระดาเสร็จแล้วอู้ เจ้าสัวอย่างเท่เลยอ่าดีมาก โอเคดีมากค่ะต่อไปเนาะเรามาวาดตัวน้องแมวเราจะสอนวาดน้องแมวแบบ นั่งนะคะก็คือเราวาดขาน้องแมวก่อน ลากเส้นลงมาแล้วก็โค้งเป็นขาแบบนี้ นะคะ สองฝั่งเนาะ ชุบ นี่เป็นขาหน้าน้องแมว ขาหน้าน้องแมวมีสองอันใช่ไหม สองข้างเนาะ เสร็จแล้วก็วาดขาหลังอีกสองฝั่งเนาะก็คือโค้งโค้งหน่อยแล้วก็เป็นขาแบบนี้ สองฝั่งเลยชุบนะคะ วิเชอร์เบล ดีมากเลยเชอร์เบลนั่งวาดเองเลยอ่ะเก่งมาก โอ้ อืม เจ้าสัววาดเสร็จแล้วเหรออ่า เด็กๆทายสิน้องแมวยังขาดอีกส่วนหนึ่งอะไรของน้องแมวหายไปลูก เอออะไรน้องแมวหายไป ถูกต้อง
หางหางครับ
หางโอ้ถูกต้องเรามาวาดหางให้กับน้องแมวนะคะ นี่ก็คือวาดโค้งๆแล้วก็ม้วนนิดนึงนะแล้วก็ไล่ตามเส้น อืม อ่าง่ายๆเลยนี่เสร็จแล้วน้องแมวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยระบายสีนะเราจะวาดให้เสร็จก่อนเนาะสองอัน โอ้ปันน่ารักน่ารักมากดีมากเลยยังไม่ต้องระบายเนาะเดี๋ยวเราระบายตอนท้ายคาบโอเคปะ เจไดสนุกเปล่า <laughs> โอเค
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะอยากวาดตัวต่อไปกันยัง ทันไหมรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนบางคนยังวาดอยู่
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเลยอุ้ยสวยมากเลย
ครูเสร็จแล้วค่ะ
กดไลค์เลยอ่าดีมากโอเคต่อไปเรามาวาดตัวต่อไปก่อนเนาะอ่าตัวต่อไปคือน้องหมา
คุณครูหนูเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากอ่ะ
ว่า
ต่อไปเรามาวาดน้องหมากันก่อนอ่าก่อนอื่นก็คือวาดเส้นนี้นะคะ โค้ง
ไปไอ้
ๆจะเป็นน้องหมาที่แบบนั่งหันข้างเอ้ยยืนหันข้าง นะ แล้วก็คือวาดโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดเส้นตรงลากออกมาข้างหน้านิดนึงเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจมูกให้เขานะคะ
ว่ารัก
เสร็จแล้วก็วาดจมูกของเขาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ
ว่ามีอะไรจะ อยากรู้ว่า ก็กูดอย ดูแมวดิ
โอเค
ตาใหญ่มาก
ต่อไปนะคะ เราก็มาวาดคางของเขา นี่โค้งๆ อย่างนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ
อ่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วก็วาด
หู
อ่า วาดหูให้เขา ก็คือ โค้งมา
จังหวัด
แล้วยาวๆนิดนึง แล้วก็โค้งตวัดกลับขึ้นไป นี่เริ่ม เริ่มเป็นหน้าน้องหมาหรือยัง <laughs> อ่า เสร็จแล้วก็วาดตาค่ะ น้องหมากำลังยิ้มอ่ามีความสุขอ่าก็วาดตาแบบนี้ หรือใคร
พี่ว่าพี่ว่า
วาดตากลมๆก็ได้นะ
หมามันตัวเล็กจังเลย แค่เธอ
ใช่ไหมเอายังไม่ได้วาดตัวเลยอ่ะ
บอก
ก็วาดปากนะคะ
บอก ได้ วี วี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 
ไม่มีเลยเหรออ่า ทันเปล่า เสร็จแล้วก็มาวาดลำตัวของน้องหมาเนาะก็คือ แบบนี้นะคะ วาดโค้งๆลงมานิดนึงเป็นหลังเนาะ แล้วก็โค้งลงไปข้างล่างเป็นก้นน้องหมาใช่ไหมแล้วก็ลากลงมา แล้วก็วาดเป็นขาแล้วก็
หนูไม่ทันค่ะ
ไปไม่ทันใช่ไหมไม่ทันตรงไหนคะ ตรงไหนลูกเดี๋ยวเราจะย้อนให้
หนูก็ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันใช่ไหม
ต้องตัว
ตรงตัวใช่ไหมโอเค
ตัว
นะ ตัวก็คือเริ่มจากเส้นนี้เดี๋ยวเราจะเอาสีแดงก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆเริ่มจากอย่างนี้นะ แล้วก็ ลากตามเส้น ให้มันเอียงๆลงมาใช่ไหม เป็นหลังของเขาจะแอนแอนนิดนึงใช่ไหมคะ แล้วก็ลากไปตรงๆไปขวามือ เสร็จแล้วก็ค่อยๆโค้งเป็นส่วนก้นของน้องหมาใช่ไหมแล้วก็ลากลงมาเป็นขา โอเคเปล่า พอถึงขาแล้วก็ ตวัดขึ้นไปอย่างนี้ให้เป็นเท้า เสร็จแล้วก็ลากขึ้นไปอย่างนี้ อ่ะ ทันไหม
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเหรอเราจะวาดอีกรอบโอเคปะ อ่ะก็คือ หนูลากลงมาอย่างนี้ใช่ไหม อ่าให้มันเอียงลงมา เสร็จแล้วก็ลากไปข้างๆ เราชิวาดเอียงแล้วนะเนี่ยอ่ะเอาใหม่ วาดลงมาใช่ไหมแล้วก็ลากไปข้างๆแล้วก็ แป๊บนึงนะ ลากลงมาใช่ไหมคะแล้วก็ลากไปข้างๆ พอถึงตรงนี้ก็โค้งเป็นก้นของน้องหมา แล้วก็ลากลงมาเป็นเท้าของเขา เอ๊ะใครมาเขียนของเราชื่อเราชื่อเห็นชื่อนะ <laughs> ไม่เขียนนะคะเราจะปิดก่อน อ่ะพอเป็นขาลงมาแล้วใช่ไหม แล้วก็โค้งขึ้นมาตรงนี้เป็นเท้าแล้วก็ลากขึ้นไป โอเคไหม อ่ะ
หนูทันค่ะ
ทันแล้วเนาะโอเค พอเสร็จแล้วนะคะเราก็วาดเท้าข้างหน้า เท้าข้างหน้าของเขาก็จะเริ่มจากตรงนี้ อ่าเริ่มจากตรงนี้นะมุมนี้ แล้วก็ลากลงมา ใช่ไหมแล้วก็โค้งเป็นเท้า ชึบ แล้วก็ลากขึ้นไป ทันไหมอ่ะต่อเลยนะ พอวาดขาเสร็จแล้วเราก็วาดท้องของน้องหมา นะคะก็คือลากเส้น จากฝั่งนี้ใช่ไหมขาหน้าของเขาลากไปเป็นพุงของเขาใช่ไหมแล้วก็ลากไปถึงข้างหลัง อ่า
คุณครูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เสร็จแล้วน้องหมามีกี่ขาเด็กๆน้องหมามีกี่ขาลูก
ค่ะ
สี่ขาตอนนี้มีสองขาอยู่เลยแล้วก็วาดเพิ่มไปอีกสองขา
โอ้โหวาดเร็ว
เร็วไหมเร็วไหม
เร็วค่ะ
<laughs> ขาดอะไรยังเหลืออะไรอีกน้องน้องหมายังขาดอะไรอีก
หาง
ต้องเราก็วาดหาง ของน้องหมาด้วย
อย่าต้องใช่อยู่ ไม่เหมือนคู่เลย เอ๊ะคุณครูพี่
โอเค อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะให้เวลาหนูไประบายสีกัน โอเคไหม อ่า
เออคุณครูครับเพิ่งเข้า นะครับ
หนูเพิ่งเข้ามา
สอน
สอนใหม่
ใช่ครับ
อ๋อได้ อ่ะเดี๋ยวชื่อสอนใหม่ คนที่วาดเสร็จแล้ว ระบายสีได้เลย
คุณครูครับ
เห็นไหมคะ
คุณครูเหล่าซื้อครับหนูขอดูแมวหน่อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะสอนวาดแมวใหม่อีกรอบนะ คนที่วาดน้องหมากับน้องแมวเสร็จแล้วระบายสีรอเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นวาดน้องแมวเริ่มจากการวาดใบหน้าของเขาเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็วาดหูให้เขาอ่าแหลมๆแบบนี้นะคะ สองฝั่งเลย คนวาดเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะอ่ะ เสร็จแล้วเรามาลงรายละเอียดให้กับหูของเขาเนาะก็คือวาดเส้น โค้งๆลงมาอย่างนี้ ชึบสองฝั่งนะคะ เสร็จแล้วก็วาดดวงตาสองข้างอ่าน้องแมวตาโตๆหน่อยใช่ไหมก็วาดวงกลม ใหญ่ๆหน่อยนะนะคะ เสร็จแล้วก็วาดตาข้างในให้เขาเป็นวงกลมเหมือนกัน ทันไหม
หางนี้คุณครูเขาทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อย่างนี้เหรอ ไม่รู้มึงไงหางแบบไหนเมื่อกี้
นี่มันหางนี่ชัดๆหางยาวแค่ที่เดียวเอง
เอ้าวาดเอง หางเป็นยังไงไม่รู้
หาง
ต่อไปนะคะก็วาดปากนะอ่าเดี๋ยวเราจะเปิดรูปสำเร็จให้ดูนะคะแป๊บนึงนะ แล้วก็วาดปากสองฝั่งอย่างนี้โค้ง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 นะแล้วก็วาดปากยิ้มนะคะ ทันไหมคะ เสร็จแล้วก็วาดหนวดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน้องแมวมีหนวดใช่ไหมอ่า เสร็จแล้วก็วาดตัวของเขานะคะ ก็คือวาดเส้นตรงลงมาแล้วก็โค้งเป็นขา อย่างนี้สองฝั่ง
มีครูสอนด้วยมีครูสอนด้วย
พ่อหนูกำลังดูอยู่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกน้องบอกชื่อ
อ๋อแล้วไปเรียกเหมือนพี่นิชาเลย
แล้วก็ วาดขาอีกสองข้างอ่าแบบนี้ แล้วก็วาดหางอ่านี่ก็เป็นน้องแมวที่เสร็จแล้วนะคะ ใครเสร็จแล้วระบายสีได้เลยนะอ่า นี่เราจะให้ดูเราจะระบายเป็นสีอะไรเราจะเอาเป็นแมวสีส้มๆนะ หนูอยากได้แมวสีอะไรก็ได้เลยนะระบายไปเลยตามจินตนาการไม่ต้องเหมือนก็ได้นะคะ ต่อไปอยากดูน้องหมาเปล่า ว่าน้องแมวเสร็จกันยัง โอ้ยปัณรัตน์วาดน่ารักมากเลยโอ้ชอบมากเราชอบมากอ่าดีมากเลย กูดกูดอ่ะต่อไปเรามาดูน้องหมากันดีกว่าเราจะวาดน้องหมา เราจะจะระบายน้องหมาให้ดูนี่เราจะเอาน้องหมาสีเทาๆอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราจะก็นี่น้องหมามีลายแบบนี้ด้วยนะ
แล้ว ค่ะ
<laughs> เราเติมได้เลยเราอยากได้แบบไหนก็ได้นะคะ โอเค งั้นเด็กๆเสร็จแล้วเนาะ
หอยเสร็จแล้ว หอยเสร็จแล้ว
โอ้ยเสร็จแล้วด้วยโอ้โหเนาะโอเคค่ะ
หอยเสร็จแล้ว
<laughs> อ่ะงั้นเด็กๆฟังนะเดี๋ยวเราจะให้เวลาที่เหลือเนี่ยไประบายสีให้สวยๆเลยนะแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ใช่ไหมและถ่ายรูปลงในกลุ่มส่งงานเหล่าชนตตี้โอเคไหมคะ อ่าเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าเนาะอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะกดออกก่อนเนาะใจเจียนบ๊ายบาย ใจเจียน